เป็นตับหวานนะพี่น้องนะ ลวกเอา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
ออกหวาน
กุยก็แจ่วสมๆแซ่บเลย
จับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้พอกับผมอีแอบแสบนะครับมากับพี่ใหญ่คือเอา
เออ
มากับบรรยากาศทงนาเนาะ
มามื้อนี้ เออตรงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ทงนาหมองเก่าพี่น้องอากาศมื้อนี้ ลมเย็นๆเนาะ
ลมเย็นๆ
เขาเขาเขาบายเนาะโมเมนต์
เขาเที่ยงเขาเที่ยงพอดีเออ
เขาเที่ยงเขาบายช่วงนี้นะกำลังอากาศกำลังดีพี่น้องบ่ฮ้อนมื้อนี้บ่ค่อยฮ้อน
อ่า
อยู่กลางทงนาเอาบรรยากาศทงนามาฝากพี่น้องคือเก่าครับ ได้ยังมามื้อนี้
โอ้มันนี่ได้
คือเป็นก้อนโคโลของสัน
ลวกตับหมูพี่น้อง
เป็นลวกนะครับตับหมูพี่น้องโลกัวพี่น้องโลขีดโลสองขีด
ลวกตับหมูมาจิ้ม กับแก้วน้ำพริกพี่น้อง
โลสองขีดมึงพี่น้อง บักใหญ่ได้พี่น้องมึง ตอนประทันในลวกนี่ใหญ่กว่านี้อีกมันยุบลงอยู่ โลขีดโลสองขีดเลยพี่น้อง ลวกมาแบบหวานๆเลย
มากับน้ำพริก สมๆพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องมากินกระเจียวนี่เลยแจ่วพริกสด
พริกสมๆแก้วน้ำพริกสมๆสมๆเว้ย
ปรุงแบบสมๆครับใส่ปลาแดกนัวๆ
เออ เสียมกันก่อน
แล้วก็มีอันนี้น้ำเนาะ น้ำซุป
มีน้ำซุปน้ำพี่น้องน้ำซุป
น้ำซุปเอามาไว้รองคอพี่น้อง
อืม ถ้าลองข้อ
ครับมากับ
อืมน้ำซุปก็แซ่บ
ข้าวเหนียวเนาะ
กับข้าวเหนียวผักก็มีผักกาด
ครับ มีผักผักกาดบรรเทาเนาะ
ผักกาดขาวเออแล้วก็แตงพี่น้อง
บักแตงบักถั่วฝักยาวแล้วก็ต้นหอมเนาะ
แตง ถั่ว
แล้วมีหยังบักบักแข้งเนาะ
ต้นหอมบักแข้งบักเขียวพ่วงพี่น้อง
เนี่ยเอามาหยำเป็นพวงคือเพิ่นมักหยำนะพี่น้อง
เออ
แต่ตับข้าวบ่
ก็ข้าวอยู่เด้ <laughs> จังไงก็ข้าวอยู่แต่
ส่วนใหญ่กินข้าวของกับแก่ข้าวเผื่อมันกินข้าวแซ่บเนาะ
แล้วก็แก่ข้าวจังน้อยเออแก่ข้าวจังน้อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ กะ แบบบรรเทาแหละพี่น้องก่อนกินข้าวก็แก่เพราะกินข้าวแซ่บเป็นกระใสพี่น้อง
ต้อง ต้องเป็กแก่ข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องอย่าว่ากันนะครับแก่พอกินข้าวแซ่บซื่อดอก อ่าให้พี่ไอ้ก่อน
ขออนุญาตได้พี่น้องเอ้ย
ครับอย่าว่ากันนะครับก็รบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับอีแอบแสบนี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเขามาเมืองแบบว่าท่านได้กดติดตามก็กดติดตามให้เผื่อเป็นกำลังใจนะครับ
โอ้ สุกแสบอ่ะแสบแสบ
กดติดตามกดถูกใจนี่เพจ Facebook นำเด้อพี่น้องเด้อ
ออกกันทองเลยพี่น้องเอ้ย กลืนลงหอดปั๊บเลย
เห็นบ่ ดวงใส่เล่นบ่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยมจำน้ำพริกพี่น้อง
แกบ่กินข้าวแซ่บพี่น้อง
จับด้วยตัว
นี่ไก่ตัวเก่าอยู่ข้างหลังพี่น้อง
ซอยไปซอยซอย
เออโอ้ เบาหลายเดี๋ยวทิศเดี๋ยวไก่มันมานี่ถอยก่อน ตับหวานพี่น้องลวกเอา อืมหนึ่ง นี่พี่น้องลวกเป็นตับหวานนะครับช้ำๆข้างในเลยนี่นี่โอ้นี่แหละออกหวานๆนี่เอาตอนยังไงเลยปะ
พอดีเลยพี่น้องเลย
เอาให้ตอนยังไงก่อนเนี่ย นี่ มึงพี่น้องโอ้ โลขีดกัวโลสองขีดนี่พี่น้อง มึงโอ้
กันต้มเปียแห้งมัน
มันบ่แสบมันเหนียว
มัน มันมันมันเหนียวพี่น้อง
กันแบบกำลังลวกออกมานี่มันนวลหวาน เนี่ยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืม
ยังไง
สุดยอดเลยพี่น้อง
เขาก็แก้วป่ะ
แซ่บ
อืม อืม
มันจะออกหวานพี่น้อง
อืม ใจตัวเก่าอยู่ข้างหลังพี่น้อง ตอนใหญ่ไปป่ะพอดี อืม
อืม
เป็นตับหวานนะพี่น้องนะ ลวกเอา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
ออกหวาน
กุยกระเจียวสมๆแซ่บเลย
อืม จับ น้ำซุปก็แซ่บ
อืม
กับข้าวเหนียวคุย
อืม
แข็ง จังแซ่บพี่น้อง
โอ้แซ่บไปดี ส่วนใหญ่กินตับดิบเนาะ <coughs> ส่วนใหญ่ก็กินตับดิบนะพี่น้อง
ขาไม่ไหม้
มือมือนี่เรียกว่าตับหวาน
ตับดิบเลยเนาะ ที่เขาขาไม่ไหม้ในงาน
อืม มึงเอา
ตับหวานแซ่บ
นี่เอา ลวกเอาพี่น้องไม่ได้ต้มในลวกเอา ออกมันหวานหวานเลยเนี่ยกำลังหวาน โอ้แซ่บ
แซ่บ
หวานนุ่มแซ่บกว่ากินดิบเนาะดิบดิบกับหวานแซ่บแบบนึงเนาะ
มันนุ่มปาก อืม
มามาแบบลวกกินนี่ก็หวานอีกแซ่บแบบนึง อืม นี่ก็แจ่วแซ่บ
หอมบัว
อืม ก็โดนหละพี่น้องบ่ได้กินตับแบบนี้ ส่วนใหญ่เลยกินกะ นี่เป็นดิบไปเลยหรือบอกกับซุกไปเลยแต่หากบ่ได้เคยมาต้มจุแบบนี้เป็นตับหวาน
เป็นตับหวานเลยพี่น้องเลย หอม
อืม ยำง่ายน้ำ ถ้าสุก ถ้าสุกแห้งนี่มันสิแข็งเนาะ
แข็ง เจ้านี่พอดีนุ่ม
ตัวนี้กำลังนุ่มๆ โอ้ตัวนี้นุ่มจับเลย
กับหอมบัวนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อย่ามันจกกินใน กระติบหน้าไก่เนี่ย
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม ไป ยังอย่ามันจกกินในกระติบอยู่ไกล
อืม
อืม สดน้ำแซ่บ อืม ตอนนี้ไงพี่น้อง ช้ำๆ อืม
แซ่บไปเลยพี่น้อง อืม
มันหวานเนาะ
มันหวาน
หวานนุ่มๆ อย่าเอื้อนตับหวาน อืม ลวกแบบแดงๆอยู่พี่น้อง ปิด อย่างไก่มันจวบ อืมอืมไป กินจนเต็มเหนียงอะไรยังอันนี้อยู่
อืม
คุยคำใหญ่ๆพี่น้องแซ่บ
อืม แตงหรือหมึกแตง อืม
จากกระทำนะ
มัน
จะออกเปรี้ยวๆเนาะหวานๆเพราะแดดมันหอมๆนัวๆ เนี่ย
ชอบมันนะ
เนี่ย
อืมแซ่บ แข้งมันยำไงเนาะ ค่อยจะ
มึงเนี่ยพี่น้อง เลือดยังฉ่ำๆน้อยๆซิบๆหวาน
สำนึกมันจังหวานพี่น้อง
เนื้อมันนุ่ม เนื้อตับนี่ตับนี่นุ่มเลย กำลังฉ่ำๆเลือดแบบเนี้ย แต่ถ้าสุกไปเลยเนี่ยมันสิแข็งเนาะ
แข็ง
ก๋วยเจียวสิพี่น้องเลย ก๋วยเจียวนี่แซ่บ
แบบก็เขาลวกแก้วเลยพี่น้อง
อืม แมง ตอนนี้ก็ได้มาหอนๆมาเลยแซ่บ
อืมแซ่บ ลองเลย
ลมมันนี่บ่ฮ้อนเนาะ
อืม
ลมมันช่วยมาเรื่อยๆพี่น้อง
มันลมมา ขันไปซอยแล้วจังลวกมันหยาบพี่น้อง
มันบ่หวานเนาะ เหนียวมันสิเหนียว
ตัวนี้
ข้างในมันนุ่มเลย แบบนี้มันได้ ข้างในมันยังนุ่มอยู่
แข็งแซ่บเว้ย อืม
อืม มันเอื้อน มันจะได้เขา เอา อันนี้ อืม
อืม
อืมถึงมาอะไรบ้าเนี่ย นั่นนั่นนั่น ไปกัดไก่ตายซะละ ยังน้ำหาอยู่ หมาตัวนี้มันไล่พี่น้อง แต่ไอ้ที่ไก่ที่มันโดนกัดตายนี่หมาทางอื่นเลยพี่น้อง เมื่อกี้หมาเลี้ยงไว้อยู่เนี่ย มันไล่มันเห็นหน้าอกเขาให้ อืม หมากับมาเลย
อืม
นะจะทินบ่
แซ่บปลาแข็งพี่น้องเอ้ย
อืม เอาใจแห้งไปเนี่ย กินทางแซ่บ เอา อ่านมาเลยละ เอาหันมาเลยกินมาเลย ตอนใหญ่ๆ ตอนหน่อยพอแซ่บแบบเต็มปากเต็มคำ อืม
อืม
แล้วเอิ้นตับหวาน
น้ำซุปรองคอพี่น้องเอ้ย
อืม เจ้าทินไหม
กินผักกระไรนะพี่น้อง <coughs> ผักแสบแก้ว ไก่มันกินตับหมูจัง บำรุงดี เขาตับหมูดิบไม่กิน
คุ้มอยู่ว่ะ อืม เอาแตะมวยไก่
โอ้ เขาก็ให้เขาบอกให้หลายอ่ะเนาะ
คนบดีปะ
บักแตงมา
เอาไปแกมเนาะ ตัวนี้อันนี้มันบ่มันบ่ มันแสบอยู่มันยังดอก
แซ่บ
คุณเอาไว้แก้มแต่ผมก็ยังแสบอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังแสบอยู่ไปหน่อย
ผักหลายเพิ่นเนาะ กินผักอะไร บำรุงผัก
ครับอะ ทำนี่ก่อนเนาะ ไอ้ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวไว้แก้มหลังหลังกล่องพี่น้อง <laughs> ครับกะ มื้อนี้พาพี่น้องมาแสบครับลวกเลยเนาะ
ลวกตับหมูพี่น้อง
ลวกตับหวานพี่น้องเป็นตับหมูนะครับ
โอ้ยย่างเสียย่างหนุ่มย่างแซ่บพี่น้องเอ้ย
นุ่มหวานเลยพี่น้องแสบ แสบเลยแหละครับกะ ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับพี่น้องที่แนะนำเมนูอาหารมากะถ้าหาได้ก็สิจัดให้นะพี่น้องได้อย่างที่บอกกันหาบ่ได้หรือบ่ได้จัดอย่าโกรธอย่าเคืองอย่าถิ่มอย่าปากันได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจกันต่อไป ก็คือเก่าพี่น้องก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามคนที่บ่ได้กดติดตามกับพี่น้องท่านได้กดติดตามกับกดติดตามให้ละเอียดแสบเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นทั้งช่องของเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดแชร์เพื่อคนได้เห็นหลายๆนะพี่น้องเนาะก็แชร์ให้กับเอียบแสบเลยนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
อ่ะคลิปนี้ขอแค่นี้เลยพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ